สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทำ แกงป่าปลา ผัดพริกแกงให้หอมกัน ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะคะ พอพริกแกงเราหอมได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะคะ แกงป่า เติม แกงป่า แกงปลาหรือแกงอะไรก็แล้วแต่นะ ทำให้น้ำเดือดก่อน ทำให้น้ำเดือดเดี๋ยวเราใส่ปลานะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วรอน้ำเดือด เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปค่ะ ปลาก็มี2อย่างนะ เป็นปลาหมอแล้วก็ปลานิลนะคะ เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ปลาหมอกับปลานิลเป็นปลาธรรมชาติ แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ จะได้หอมๆ วันนี้เราแกงป่าปลา นี่ให้น้ำเดือดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปนะคะ น้ำเดือดแบบนี้เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไป จะได้ไม่ต้องคนนะคะ ที่ให้น้ำเดือดเพราะเราจะได้ไม่ต้องคนปลา จะไม่คาว ปลาวันนี้เราได้มา2อย่าง ทั้งปลาหมอแล้วก็ปลานิลนะ เราก็ใส่ไป2อย่างเลย ทีนี้เราก็ ปล่อยให้เขาเดือดเหมือนเดิม ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ไม่ต้องไปคนไปอะไรเลยนะคะ รอเดือดอีกทีนึง เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องปรุงรสนะ เริ่มเดือดแล้วเราจะใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ ใส่กะเพราลงไปจะหอมมากเลยนะ เวลาใส่กะเพราลงไปเยอะๆ แกงป่าต้องการกะเพรานะ ต้องการกลิ่นกะเพรา ใครยังไม่ได้ทานข้าวแวะทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์ได้นะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟที่ถึงที่เลย แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้สาวเมืองสิงห์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ